ปฐมกาลบทที่ 12 เป็นหัวใจสำคัญของพระธรรมปฐมกาลเพราะว่าเป็นการทรงเรียกสำหรับอับราฮัมในบทที่ 12 ข้อที่1ถึง9เป็นการพูดถึงพระสัญญาของพระเจ้าปฐมกาลบทที่1ถึง11พูดถึงการกบฏของมนุษย์แต่บทที่12จนถึงบทที่50พูดถึงพระพรที่จะมาสู่มนุษย์ถ้าพูดง่ายๆคือว่าตอนต้นเนี่ยเป็นเรื่องเศร้าตอนนี้ต่อไปนี้จะเป็นเรื่อง happy ละเรื่องอวยพรเรื่องพระพรโมเสสผู้เขียนพระธรรมปฐมกาลดูเหมือนจงใจจัดเรียงเรื่องของการทรงเรียกของอับราฮัมมาต่อท้ายกับเรื่องของหอบาเบลที่ผู้คนกระจัดกระจายไปตั้งใจว่าท่ามกลางมนุษย์ที่กระจัดกระจายไปนั้นพระเจ้าประทานความรอดให้กับผู้คนก็คือมันเห็นสองเรื่องติดกันเลยนะบาเบลคือการพิพากษาแล้วก็อับราฮัมคือเรื่องความรอดโดยพระเมตตาของพระเจ้าเหมือนกับในวันสุดท้ายในวันพิพากษาที่เราต้องไปยืนต่อพระพักตร์พระเจ้าเนี่ยท่ามกลางการพิพากษานั้นนะพระเจ้าประทานพระเยซูคริสต์เป็นความรอดให้กับเราปฐมกาลบทที่12ข้อที่1พระยาเวห์ตรัสแก่อับรามว่าเจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้าจากญาติพี่น้องของเจ้าจากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราสำแดงแก่เจ้าเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรเจ้าจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตและเจ้าจะเป็นพรเราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้าเราจะสาปคนที่แช่งเจ้าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพรเพราะเจ้าพรนี้เท่มากเลยนะครับคำอวยพรนี้แต่ผมเพิ่มความเท่เข้าไปอีกสักหน่อยหนึ่งพระคัมภีร์ใหม่อธิบายบอกว่าเราทั้งหลายเนี่ยผู้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เป็นเชื้อสายของอับราฮัมทางความเชื่อแปลว่าไอ้ข้อ 1-3 ที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยสำหรับเราด้วยใครอวยพรเราจะได้รับพรใครแช่งสาปเราคนนั้นจะโดนสาปแช่ง คนทั่วไปทั้งโลกจะได้รับพรผ่านชีวิตของเราเราจะได้รับพรเราจะมีชื่อเสียงใหญ่โตหมายถึงว่าเป็นชื่อเสียงที่ดีเลื่องลือไปเนาะดังนั้นสำหรับเราด้วยขอบคุณพระเจ้านี้เรามาดูมรดกที่เราได้รับด้วยกันนะเขาเปิดพินัยกรรมเมื่อพระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมให้ออกจากเมืองของเขาตั้งแต่เมืองฮารานเพื่อไปยังแผ่นดินคานาอันการที่ครอบครัวของเขาไม่ไปด้วยไม่ได้หมายถึงว่าครอบครัวของเขาไม่มีความเชื่อเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกแต่การที่ครอบครัวเขาไปด้วยเช่นโลดตามไปก็อาจจะไม่ได้บอกว่าเขามีความเชื่อก็ได้แค่บอกว่าโอ้ลุงอับราฮัมไปงั้นเราตามไปด้วยดีกว่าพระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมให้ละทิ้ง3สิ่งซึ่งแต่ละสิ่งเนี่ยมันทวีความยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอันแรกอันที่1พระเจ้าเรียกให้ละจากดินแดนของเขาก็คือละจากบ้านเมืองหรือภูมิภาคของเขาที่ที่เขาคุ้นเคยที่เคยอยู่โอ้เกิดอยู่เชียงใหม่แล้วก็อยู่เชียงใหม่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะพระเจ้าบอกไปแม่ฮ่องสอนนะโอ้ ตั้งไกลนะแม่ฮ่องสอนทางก็ลำบากอะไรเงี้ยนะครับละทิ้งจากสภาพที่คุ้นเคยบ้านเมืองที่คุ้นเคยดินแดนที่คุ้นเคยของเขาบางครั้งเมื่อพระเจ้าเรียกเราเนี่ยพระเจ้าเรียกให้เราละทิ้งจาก comfort zone ของเรานะที่ที่มันคุ้นเคยที่มันสบายของเราเนาะเพื่อจะไปสู่บางที่ซึ่งดูเหมือนไม่ค่อย comfort ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่เลยแต่ยังอยู่ในแผนการของพระเจ้าที่จะอวยพรชีวิตของเราอันที่หนึ่งละดินแดนอันที่สองพระเจ้าเรียกให้อับราฮัมละจากญาติพี่น้องของเขาก็คือจากครอบครัวของเขาไม่ใช่ครอบครัวนี้ไม่ใช่ภรรยาแต่หมายถึงว่าจากญาติญาติของเขาเนี่ยเพราะว่าญาติญาติเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมแต่พอเขาออกมาอีกที่หนึ่งก็ต้องไปยังที่ที่ไร้ญาติขาดมิตรบางครั้งเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าตกอยู่ในสภาวะไร้ญาติขาดมิตรบางคนพอมารับใช้พระเจ้าครอบครัวก็ตำหนิเขาตัดหางปล่อยวัดไม่ต้องมาเกี่ยวข้องอีกต่อไปโมโหมากอะไรเงี้ยนะก็ตกในสภาวะไร้ญาติขาดมิตรถ้าเป็นเช่นนั้นเป็นเหมือนกับอับราฮัมเลยนะครับจากคนในครอบครัวในชุมชนของเขาเนาะอันที่3จากบ้านของบิดาของเขาคราวนี้ก็คือว่าออกจากญาติสนิทในกลุ่มของเขาเนี่ยคือตอนแรกออกจากอำเภอเมืองไปอยู่อำเภอสันกำแพงอะไรมันยังพอใกล้ๆกันอยู่นะทีนี้ออกจากมากกว่านั้นอีกออกจากคนในภาคเหนือเลยไปอยู่อีกภาคหนึ่งเลยแล้วก็ต่อมาก็รวมถึงออกจากกลุ่มญาติของเขาคนที่จะคอยให้ความช่วยเหลือเขาเนี่ยจะไม่มีแล้วนะถ้าไปที่นั่นเนี่ยเขาจะไม่มีใครคอยช่วยเหลือแล้วนะบางครั้งเมื่อเรารับการทรงเรียกจากพระเจ้าเนาะไอ้สิ่งที่เราต้องจ่ายราคาคือจากนี้ไปหัวเดียวกระเทียมลีบนะไม่มีใครมาช่วยเหลือนะอับราฮัมเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าโดยตอบสนองโดยการเชื่อฟังเมื่ออับราฮัมออกเดินทางจากเมืองฮารานไปยังแผ่นดินคานาอันเขามีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นก็คือมีพระสัญญาของพระเจ้าจนเขาเต็มใจเชื่อฟังทำตามเขามั่นใจว่าพระเจ้าจะทำให้สำเร็จอย่างแน่นอนวันนี้เมื่อเราตัดสินใจมารับใช้พระเจ้าอาจารย์ที่โบสถ์ก็ไม่สัญญาว่าจะมีเงินเดือนมากขึ้นเรื่อยๆหรือบางเดือนอาจจะไม่มีเงินเดือนก็ได้นะเมื่อเราตัดสินใจจะมาทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่มีอะไรเป็นหลักฐานแน่นอนที่จะยืนยันความปลอดภัยความมั่นคงอนาคตอะไรของเราเลยแต่มีอย่างเดียวที่มีก็คือคำสัญญาของพระเจ้าว่าผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้าผู้ที่ไว้วางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยฉันจะแสวงหาพระเจ้าฉันจะเชื่อในคำสัญญาของพระเจ้านี่อับราฮัมทำแค่นี้แล้วสิ่งที่อับราฮัมมีนั่นก็เพียงพอที่ทำให้ชีวิตเขาเป็นพรทั้งต่อตัวเขาเองแล้วก็คนในครอบครัวและผู้คนมากมายข่าวดีก็คือว่าเรามีเหมือนกับอับราฮัมเลยมีพระสัญญาของพระเจ้าแสดงว่านั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเราในการทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าปลอดภัยแน่นอนพระสัญญาที่พระเจ้าบอกกับอับราฮัมในข้อ2และข้อ3นี้เป็นพระสัญญาแห่งสง่าราศีพูดถึง3ประเภทของพระสัญญาเป็นพระสัญญาระดับส่วนตัวที่พระเจ้าให้กับอับราฮัมจริงๆแล้วตอนนี้เขายังชื่ออับรามอยู่ให้แก่อับรามพระเจ้าบอกว่าเราจะอวยพรเจ้า เราจะให้เจ้ามีชื่อเสียงเลื่องลือไปหมายความว่าคนที่เชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ยพระองค์สัญญานะครับเราเป็นลูกหลานของอับราฮัมเราได้พรนี้ด้วยนะก็คือว่าเมื่อเราเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรเราและทำให้สิ่งที่เราทำเนี่ยเกิดผลดีมีชื่อเสียงใหญ่โตก่อนจะไปต่ออธิบายสักหน่อยหนึ่งคือว่าเราผู้เป็นลูกหลานของอับราฮัมเนี่ยเราจะได้รับพรแบบอับราฮัมเนี่ยเมื่อเราเป็นลูกหลานจริงๆของอับราฮัมนะครับคือเราเป็นลูกหลานของอับราฮัมโดยทางความเชื่อรู้ได้ไงเป็นทางความเชื่ออับราฮัมรู้ได้ไงอับราฮัมมีความเชื่ออับราฮัมทำตามที่พระเจ้าสัญญานั้นพระเจ้าสัญญาเขาเชื่อก็เลยตอบสนองดังนั้นถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าอวยพรแต่พอตื่นมาโอ้วันนี้ซวยแน่วันนี้ตายแน่วันนี้แย่แน่อันนั้นมันไม่ใช่แบบอับราฮัมนะมันไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรดังนั้นเวลาเราตื่นขึ้นมาทุกวันใช่ไหมขอบคุณพระเจ้าใหม่ทุกเช้าเราในดวงใจวันนี้ต้องมีความรักใหม่ๆของพระเจ้าพระพรใหม่ๆเตรียมให้สำหรับเราอย่างแน่นอนแล้วเราก็ตั้งน้อยตั้งตามองหาวันนี้พระพรอะไรวันนี้พระพรอะไรแล้วคุณจะแปลกใจว่าทุกวันเป็นวันแห่งพระพรเพราะว่าเราเชื่อแบบอับราฮัมไงเชื่อในคำสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะอวยพรแต่พอเราไม่เชื่อมันก็เลยเราก็เป็นลูกหลานอับราฮัมอยู่นะเพราะว่าเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์นะแต่เราไม่ได้รับพรเหมือนอย่างอับราฮัมเพราะว่าเราไม่ได้ตอบสนองแบบเดียวกับที่อับราฮัมทำไงดังนั้นเคล็ดลับง่ายๆนะครับตื่นขึ้นมาทุกวันไม่มีวันไหนที่ซวยเลยนะวันนี้เป็นวันที่ดีวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าจัดไว้เป็นวันที่พระเจ้ามีพระพรสำหรับเราความรักมั่นคงของพระเจ้าเป็นของใหม่ในทุกเวลาเช้าเอาละเมื่อวานได้พรเยอะแล้วแต่วันนี้พรใหม่ๆอีกเป็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้แล้วเมื่อเราเชื่อเช่นนั้นเนี่ยเจ้าจะมีชื่อเสียงเลื่องลือไปเราจะอวยพรเจ้าไปว่าสิ่งที่เจ้าทำเนี่ยจะเกิดผลเจริญแล้วก็เป็นพรอันที่สองพระสัญญาที่สองที่อยู่ในบทที่12ข้อที่2ถึง3เนี่ยก็คือพระสัญญาระดับชาติก็คือว่าพระเจ้าสัญญากับชายผู้ที่ไม่มีลูกคนนี้บอกว่าเจ้าจะเป็นชนชาติใหญ่พงพันธุ์ของเจ้านี่จะทวีขึ้นอย่างมากมายซึ่งดูเหมือนเป็นไปไม่ได้สำหรับชายที่ไม่มีลูกและภรรยาเป็นหมันแต่สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นการอวยพรของพระเจ้าเนี่ยจะไม่เฉพาะมาที่ตัวเราเท่านั้นแต่เราจะเป็นพรสำหรับคนรอบข้างในชีวิตของเราด้วยครอบครัวของเราจะได้รับพระพรด้วยในพระสัญญาของพระเจ้าถ้าเราสังเกตดูว่าตั้งแต่เรามาเป็น christian เนี่ยครอบครัวของเราหรือญาติๆของเราบางคนที่ใกล้ชิดกับเรานะแม้นเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้านะเขาก็มีส่วนบางอย่างได้รับพระพรซึ่งมาจากพระเจ้าด้วยแล้วก็ข้อที่3ก็คือว่าเป็นพระพรระดับสากลก็คือเจ้าจะช่วยผู้อื่นให้ได้รับพระพรบรรดาประชาชาติจะรับพรเพราะเจ้าคนที่ไม่เกี่ยวกับเจ้าเลยคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าเนี่ยจะได้รับพรเพราะเจ้าด้วยซึ่งพวกเราก็เป็นอย่างนั้นเนาะเราไม่ใช่คนอิสราเอลโดยตรงเนี่ยแต่เราก็ได้รับพรผ่านทางอับราฮัมหมายความว่าคนอื่นๆที่เราเกี่ยวข้องเนี่ยจะสามารถได้รับพรผ่านชีวิตของเรา เราผู้อยู่ในพระเยซูคริสต์เมื่อเราแบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้าเรื่องของพระเยซูให้กับคนอื่นคนนั้นจะได้รับพระพรเมื่อเราอธิษฐานเพื่อคนอื่นคนนั้นจะได้รับพระพรดังนั้นอับราฮัมจึงถูกกล่าวว่าเขาจะเป็นคนที่ได้รับพระพรและเป็นพระพรแก่คนอื่นส่วนอันนี้น่าสนใจมากก็คือว่าใครแช่งเราจะเป็นยังไง <laughs> คำว่าแช่งเนี่ยข้อที่3เนี่ยดูซิว่าไอ้คนที่แช่งเรามันจะโดนอะไรเราจะสาปคนที่แช่งเจ้าคำว่าแช่งเจ้าเนี่ยภาษาฮิบรูใช้คำว่าคานไม่ใช่ขึ้นคานฮะคานถ้าความหมายคือว่าหมายถึงคนที่ดูถูกประมาณนี้แต่คำว่าเราจะสาปใช้คำว่าออลินออลินเนี่ยแปลว่าสาปแช่งพูดใหม่ก็คือว่าประโยคนี้หมายความอย่างนี้ใครก็ตามที่ดูถูกเจ้าแค่ดูถูกเจ้าก็พอเราจะสาปมันเลยไอ้คนนั้นเลยข้อนี้นะหมายความว่าแค่การดูถูกอับราฮัมนั่นก็กระตุ้นให้เกิดการพิพากษาของพระเจ้าลงมาสู่คนนั้นแล้วพระเยซูสอนเราว่าจงอวยพรแก่ผู้ที่แช่งด่าท่านจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่เคี่ยวเข็นท่านเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าท่านเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับคนที่จะได้รับพระพรแบบเดียวกับอับราฮัมไอ้คนนั้นเนี่ยที่มันแช่งท่านเนี่ยมันดูถูกท่านเนี่ยโอ้โห มันกำลังจะถูกพระเจ้าสาปแช่งแช่งสาปหมายถึงว่าคนที่ทำไม่ดีกับเราเนี่ยน่าสงสารมากดังนั้นเราต้องรีบอธิษฐานเผื่อเขาเวลาเราถูกรังแกเนี่ยเราไม่น่าสงสารนะเราไม่น่าสงสารเพราะว่าเดี๋ยวพระเจ้าก็จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีพระเจ้าจะให้ที่มันรังแกเราก็พัฒนาชีวิตของเราอดทนมากขึ้นอะไรต่างๆมากขึ้นแต่คนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยคือคนนั้นต่างหากมีหลายกรณีที่ผมเคยพบเจอแต่ว่ากรณีหนึ่งที่เด่นๆเลยก็คือว่ามีคนหนึ่งเนี่ยมายืนด่าพี่เลี้ยงของผมเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยก็ชี้หน้าด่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 าเลยนะด่าแบบทั้งที่ไม่ผิดเนาะก็อาจจะไม่ชอบที่เป็น christian หรืออะไรก็ไม่รู้นะก็ด่าพี่เลี้ยงก็ไม่ได้ทำอะไรก็อธิษฐานเผื่อเขานะแต่เขาก็ยังไม่กลับใจนะก็ทำสิ่งที่ไม่ดีแต่น่าสนใจก็คือว่า2 ปีต่อมาชายคนนั้นเนี่ยถูกยิงตายตรงตำแหน่งที่เขายืนด่าพี่เลี้ยงแต่ว่าไม่ได้พี่เลี้ยงยิงนะ <laughs> ถูกคู่อริ มายิงตาย <laughs> แต่แค่เป็นประเด็นไงว่าเนี่ยเวลาคนทำไม่ดีกับเราเนี่ยคนที่สาปเราคนที่แช่งเจ้าคนที่ดูถูกเจ้าเนี่ยเจ้าไม่น่าสงสารพวกนั้นน่าสงสารพระเยซูบอกจงอธิษฐานเผื่อเขานะจงอธิษฐานเผื่อเขาเพราะว่าโอ้ข้าแต่พระเจ้าเอาแค่หอมปากหอมคอก็พอไม่ต้องถึงหยอดน้ำข้าวต้มเลย <laughs> เนี่ยอธิษฐานเผื่อเขานะครับพอเรามีท่าทีแบบนี้นะเวลาเราถูกรังแกมันก็จะไม่ค่อยขมขื่นใจละนะพอรังแกเราโอ้มีคนในโลกนี้เยอะแยะที่จะรังแกได้มันเลือกผิดคนไม่น่าจะมารังแกเราเลยเพราะว่าเรานี่ยังไงเดี๋ยวก็เจริญแต่ว่าเดี๋ยวจะโดนเอางั้นอธิษฐานเผื่อเขาดังนั้นเป็นพรเดียวกันนี้ฮะเราจะสาปคนที่แช่งเจ้าก็คือเราจะลงโทษคนที่ดูถูกเจ้าสรุปพระพรที่แสนดีเหล่านี้สามารถรับเอาได้โดยความเชื่อ อับราฮัมรับพระพรเหล่านี้เพราะเขาเชื่อไงพระเจ้าบอกเขาจะได้พรนี้อับราฮัมเชื่อและอับราฮัมก็ได้รับพระพรวันนี้เราเป็นคนกลุ่มนั้นเหมือนกันที่พินัยกรรมนี้เขียนถึงเราแต่เราจะได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อคนที่อธิษฐานเผื่อคนที่เคี่ยวเข็นท่านคนที่แช่งด่าท่านเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องนี้เพราะเราเชื่อว่าไอ้คนนั้นมันจะโดนเราก็เลยอธิษฐานใช่ไหมคนที่อยากจะเวลามีอะไรก็ขอเรียกร้องให้คนอื่นอธิษฐานเผื่อเราด้วยท่าทีที่ว่าเพื่อเขาจะได้รับพระพรคือไม่ใช่เพื่อเราจะได้เก่งขึ้นเขาจะไม่ใช่แต่ว่าเรารู้ว่าถ้าเขาอธิษฐานเผื่อเราเนี่ยเขาจะรับพระพรแต่งั้นอย่าลืมอธิษฐานเผื่อผมนะครับอย่าลืมเผื่อหนูนะคะใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราไม่ลำบากใจที่จะไปเชิญชวนให้คนอธิษฐานเผื่อเราเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อเขาจะได้รับพระพรสำหรับผู้รับใช้พระเจ้าเวลามีคนเอาเงินมาให้เอาของมาให้เอาอะไรมามอบให้เพราะเห็นแก่พระเจ้าพระเยซูบอกเมื่อเขาให้นะทุกอย่างก็กินไปเถอะอย่าไม่ต้องถามอะไรนะเขามาให้ก็กินเสียนะเพื่อว่าเขาจะได้รับพระพรเมื่อเราเข้าใจท่าทีนี้ไงเข้าใจท่าทีนี้แต่พอสมัยพอเป็นผู้รับใช้ใหม่ๆอาจจะเกรงใจแล้วไม่เอาดีกว่าถวายมาถวายคืนไปนะไม่ถูกนะเวลาไปเทศนาหรือไปสอนที่ไหนเวลาเขาถวายมาเนี่ยจงรับนะถ้าไม่เอาก็ไปให้คนยากจนเลยคนนั้นแต่อย่าไปคืนเขา <laughs> เพราะว่าเขาจะได้รับพระพรเราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้าเพราะเรามีท่าทีอ๋ออย่างเงี้ยก็คือว่าใครทำผิดกับเราเราเชื่อว่าไอ้หมอนั้นเนี่ยมันจะเดือดร้อนเราต้องรีบอธิษฐานเผื่อใครทำดีกับเราเรารับด้วยใจขอบพระคุณเพราะเราเชื่อว่าเขาจะได้รับพระพรอย่างเงี้ยเราต้องเปลี่ยนตรงเนี้ยพอเราเปลี่ยนตรงนี้นะพระพรต่างๆตรงนี้ในพระสัญญานี้จะเกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของเราเมื่อตื่นขึ้นมาให้เราเชื่อว่าเราจะอวยพรเจ้าเจ้าจะมีชื่อเสียงใหญ่โตไม่ใช่เจ้าจะมีชื่อเสียใหญ่โต <laughs> จะมีชื่อเสียงใหญ่โตนั้นเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำจะเกิดผลที่เราจะเป็นพรที่มาเรียนพระคัมภีร์เนี่ยมันต้องเกิดผลมันต้องเป็นพรแน่ๆเลยแล้วก็ตั้งใจเรียนอย่างดีเวลาจะไปสอนพระคัมภีร์ไปเทศนาเราก็เชื่อว่าเพราะว่าเรามีพรแบบอับราฮัมดังนั้นคำเทศของเราหรือคำสอนของเราต้องเป็นพรแน่เลยแต่เราเทศไม่ค่อยเป็นนะแต่เราสอนไม่ค่อยเก่งนะไม่เป็นไรเลยเราได้รับพรแบบอับราฮัมนั้นเพราะโดยความเชื่อดังนั้นจะเป็นพรแน่นอนแล้วพอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอขึ้นไปบนธรรมะหรือขึ้นไปบนหน้าชั้นเรียนเนี่ยเราจะพูดด้วยความมั่นใจไงเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่มั่นใจอ่ะ <laughs> อ้าวก็เรามั่นใจว่าเขาจะรับพระพรแล้วคิดดูนะครับคนที่เทศแบบมั่นใจว่าคนอื่นจะรับพระพรแน่นอนกับคนที่เทศแบบไม่รู้จะได้รับพระพรหรือเปล่านะทำเต็มที่เหมือนกันไอ้คนแรกเนี่ยเป็นพรกว่าเยอะคือมันต้องเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนว่าพระสัญญานี้รับเอาได้ด้วยความเชื่อถ้าเชื่อก็รับเอาถ้าไม่เชื่อก็มันก็กองอย่างนั้นไม่มาถึงเราสักทีดังนั้นให้เราไปทบทวนดูโอ้เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้าเราจะสาปแช่งคนที่แช่งเจ้าคนที่ดูถูกเจ้าเราจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตและตัวเจ้าเองจะเป็นพระพรจุดเด่นมากของอับราฮัมคือความเชื่อเขาเลยเรียกว่าอับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่ออะไรเป็นตัวพัฒนาความเชื่อและตัวสะท้อนความเชื่อและตัวพิสูจน์ความเชื่อของอับราฮัม ก็คือสารพัดปัญหาที่เข้ามาวันนี้เมื่อพระเจ้าอนุญาตให้ปัญหาเข้ามาสู่ชีวิตของเราจริงๆเพื่อเราจะพัฒนาความเชื่อกล้าเชื่อกล้าวางใจพระเจ้ามากขึ้นอีกเพื่อว่าพระสัญญาแห่งพระพรจะมาสู่ชีวิตของเรามากขึ้นอีกปัญหาสารพัดที่อับราฮัมเจอ 1. ซารายเป็นหมันมีลูกไม่ได้พระเจ้าบอกเชื้อสายของเจ้าจะเป็นชนชาติใหญ่โอ้พงจะฆ่าไม่ต้องใหญ่ก็ได้ขอสักคนก็พอแล้วเนี่ยจะคนนึงยังไม่มีเลยจะมีเป็นชนชาติใหญ่ได้ยังไงแต่อับราฮัมไม่สงสัยอับราฮัมเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นอันที่2ในบทที่12เนี่ยอับราฮัมก็เชื่อพระเจ้าใช่ไหมเดินทางมายังดินแดนพระสัญญาโอ้โหตอนนั้นอายุ75แล้วนะลูกก็ยังไม่มีใช่ไหมมีแต่ภรรยาใช่ไหมเดินทางมาพาซารายมาด้วยนะครับพาซารายก็65นะพอกันนะแก่พอกันนะพอมาถึงแล้วเนี่ยปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นพอมาถึงเกิดกันดารอาหารเกิดขึ้นในแผ่นดินนั้นโอ้หมดกันคือพระเจ้าบอกโอ้อับราฮัมเอ๋ยจงไปสู่ดินแดนพระสัญญาแล้วจะเตรียมให้อับราฮัมเดินทางไม่ใช่ใกล้นะครับเดินทางดูสิดูที่เขาเดินสิโอ้โหจากนู้นมาเนี่ยไกลมากเลยนะจนที่สุดมาถึงแผ่นดินคานาอันเย้มาถึงแล้วปรากฏว่ากันดารอาหารเอาหลอกมานี่ว่าอย่างเงี้ยใช่ไหม หลอกกันมานี่เมื่อมาถึงในแผ่นดินปรากฏว่าแผ่นดินนั้นมีกันดารอาหารเกิดขึ้นจนต้องออกจากแผ่นดินไปยังอียิปต์ที่ไม่มีกันดารอาหารอะไรวะพระเจ้าพามาแล้วต้องให้ออกไปอีกนะตกลงจะให้มาหรือให้ออกกันแน่เนี่ยใช่ไหมแต่เขายังคงมีความเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าข้อที่11เนี่ยพอเขาเข้ามาถึงอียิปต์เนี่ยเขาก็รู้ว่าเฮ้ยเมียสวยเมียอายุ65สวยปิ๊งเลยก็เลยต้องโกหกว่านี่เป็นน้องสาวของฉันใช่ไหมปรากฏว่าเมื่อมาทำตามพระสัญญาของพระเจ้าทำตามคำสั่งของพระเจ้าแล้วตกอยู่ในอันตรายอีกแล้วจริงๆพอเดี๋ยวบทต่อมาเนี่ยอับราฮัมเนี่ยกะว่าสมบัติของเขาคงจะเป็นของไม่มีใครนี่เขามีอยู่คนเดียวมีหลานอยู่คนเดียวคือหลานชายคงจะยกให้เป็นของโลดนะอ๋อเป็นไปได้ว่าพระเจ้าคงจะให้เชื้อสายของเราเนี่ยหมายถึงโลดเนาะลูกของพี่น้องของเราเนี่ยนะปรากฏว่าในบทที่13โลดของแยกตัวไปอีกย้ายไปโสโดมอีกเอานำซ้ำในบทที่14อับราฮัมต้องไปต่อสู้กับกษัตริย์แถวๆนั้นอีกตั้ง4องค์รวมตัวกันสู้เอาตกในอันตรายอับราฮัมอาจจะถูกแก้แค้นได้เพราะว่าไปสู้รบเพื่อจะไปช่วยโลดออกมาใช่ไหมแล้วก็มีกรณีอื่นๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นกับอับราฮัมทั้งหมดเนี่ยเป็นการทดสอบความเชื่อของอับราฮัมแล้วเมื่อเขาเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยความเชื่อความเชื่อเขาก็ยิ่งเติบโตขึ้นทวีขึ้นทวีขึ้นเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวตอนหนึ่งเดี๋ยวพอเราเรียนไปถึงนะพระเจ้าให้เขาทำบางอย่างกับอิสมาเอลเพื่อเตรียมเขาจะสามารถฆ่าอิสอัคได้อย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวได้เห็นว่าอ๋อพระเจ้าพัฒนาความเชื่อโดยใช้อุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตเพื่อจะเตรียมพร้อมให้กับเราในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นเรื่องของความเชื่อเป็นอย่างนี้คือว่าประสบการณ์เนี่ยมันจะเพิ่มความเชื่อแล้วพอมีความเชื่อเราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นแล้วพอมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นเราจะมีความเชื่อมากขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องมีคนงี่เง่างี่เง่าบางคนผ่านเข้ามาในชีวิตจึงจำเป็นต้องมีปัญหาบางอย่างทำไมถึงต้องเป็นเราเกิดขึ้นในชีวิตจึงจำเป็นต้องขณะทุกอย่างกำลังราบรื่นเรียบร้อยกำลังไปได้สวยใช่ไหมโป๊ะอันนี้ของพังมอเตอร์ไซค์เสียอะไรเสียเงินโอ้เกิดขึ้นมาในชีวิตเพื่อจะพัฒนาความเชื่อการไว้วางใจในพระเจ้าเพื่อเราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นและได้รับพระพรมากขึ้นพอเราเข้าใจมุมมองนี้เนี่ยเราก็จะไม่ท้อแท้ท้อถอยสิ้นหวังสำหรับคนที่นิสัยไม่ดีเหตุการณ์ที่ไม่ดีหรืออะไรบางอย่างที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นเพราะเรารู้ว่าอ๋อพระเจ้ากำลังเตรียมชีวิตของเราการสำแดงของพระเจ้าต่อบรรพบุรุษของอิสราเอลอับราฮัมอิสอัคยาโคบแล้วก็โยเซฟสังเกตว่าพระเจ้าเนี่ยสำแดงกับอับราฮัมเยอะที่สุดเลยสำแดงกี่ครั้งนะ9ครั้งใช่ไหมในข้อต่างๆแล้วก็สำแดงกับอิสอัค2ครั้งแล้วก็สำแดงกับยาโคบก็เยอะทีเดียวเมื่อพระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมแล้วสัญญาว่าพระองค์จะอวยพรเขาก็เชื่อแล้วก็รับเอาแล้วก็ออกเดินทางมาตามที่พระเจ้าทรงเรียกนั้นเมื่อเขามาถึงดินแดนคานาอันพื้นที่แรกที่เขาตั้งถิ่นฐานอยู่ในเมืองเชเคมเนี่ยต่อมาเป็นศูนย์กลางสำคัญของคนอิสราเอลในภายหลังต่อมานะครับเมืองเชเคมอับราฮัมเดินผ่านดินแดนนั้นมาถึงสถานที่ของเชเคมที่ต้นโอ๊กณโมเลพอมาถึงก็มีคนคานาอันอยู่ในแผ่นดินนั้นเรียบร้อยแล้วอ้าวนึกว่าพระเจ้าส่งมาดินแดนเปล่า เหมือนกับบอกว่าเราจะมอบพื้นที่ให้กับเจ้าพอเดินไปถึงกุลพันเจ็ดมีคนอยู่เรียบร้อยแล้วเอามีคนอยู่เต็มไปหมดเลยนี่ก็แต่อับราฮัมก็ยังคงเชื่อว่าพระเจ้าจะประทานดินแดนนั้นให้กับเขามาถึงต้นโอ๊กนี่ครับต้นโอ๊กมันจะเป็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้เดี๋ยวจะเจออีกหลายครั้งต้นโอ๊กเนี่ยก็รู้จักมันไว้ก่อนแป๊บหนึ่งอ๋อผมดูไปดูมามันเหมือนกับต้นฉำฉาบ้านเราใบเยอะๆต้นใหญ่ๆพอดีมันเป็นต้นใหญ่เวลาสมัยโบราณเวลาเขาอ้างอิงถึงไงอ๋อต้นโอ๊กหน้าปากซอยอะไรเงี้ยนี่ต้นโอ๊กที่โมเลก็เลยอ๋อรู้ว่ารู้ตำแหน่งว่าเป็นตรงไหนเพราะว่าอายุมันเป็นร้อยปีเนาะมันก็เลยมักจะถูกอ้างอิงถึงพออับราฮัมมาถึงอับราฮัมก็ได้สร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้าซึ่งเป็นลักษณะเด่นของอับราฮัมคืออับราฮัมเจอที่ไหนก็นมัสการพระเจ้าสร้างแท่นบูชาเพื่อตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าปรากฏว่าเมื่ออับราฮัมมาถึงดินแดนแห่งพระสัญญาแล้วเนี่ยในฮิบรูบทที่11ข้อที่9บอกว่าโดยความเชื่ออับราฮัมอาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งพระสัญญาเหมือนคนต่างด้าวโดยพักอยู่ในเต็นท์ร่วมกับอิสอัคและยาโคบผู้เป็นทายาทตามพระสัญญาเดียวกันปรากฏว่าอับราฮัมมาถึงดินแดนตามพระสัญญาแต่ไม่ได้ดินแดนตามพระสัญญานอนเต็นท์ <laughs> เหมือนกับเราไปดอยอินทนนท์เนี่ยกางเต็นท์ใช่ไหมพอนอนเต็นท์เสร็จดอยอินทนนท์เป็นของเราไหมไม่ใช่เดี๋ยวกลับมาจากดอยก็เป็นของหลวงไปอีกแล้วนะแต่เราไปกางเต็นท์นะก็อับราฮัมก็อยู่แบบนั้นนะแล้วอับราฮัมก็เดินทาง ลงมาต่อทางทิศใต้มาถึงเมืองเบธเอลแล้วที่นั่นเขาก็สร้างแท่นบูชาถวายนมัสการแด่พระเจ้าแล้วก็เดินทางลงใต้ไปอีกไปถึงเนเกบเนเกบเนี่ยจะเป็นดินแดนทางใต้ของอิสราเอลอันนี้เป็นอิสราเอลนะครับที่เป็นคานาอันเนเกบจะอยู่ทั้งทางนี้อย่างในสดุดีว่าเหมือนอย่างธารน้ำไหลที่ในเนเกบคือเนเกบอยู่ทางใต้แปลว่าอับราฮัมเดินทางลงมาลงใต้ไปเรื่อยๆนะแล้วพอมาถึงที่นั่นปรากฏว่าเกิดการกันดารอาหารขึ้นในแผ่นดินคานาอันอับราฮัมก็เลยต้องไปยังอียิปต์ออกไปยังอียิปต์เพราะว่าความกลัวในดินแดนที่ไม่รู้จักกินอะไรเขาเลยต้องเดินทางออกมาจากคานาอันไปยังอียิปต์บทเรียนสำคัญตอนนี้ก็คือว่าบางทีเนี่ยเมื่อเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่จำเป็นต้องราบรื่นเสมอไปเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าทำไมต้องลงไปอียิปต์คือมีแผนซ้อนแผนพอมาถึงถ้าเป็นผมผมก็โอ้เลยวะอุตส่าห์เชื่อฟังพระเจ้ามาพระคริสตธรรมไทยใหม่มาปรากฏว่ามาถึงมีนักเรียน1คนโอ้มาจากกรุงเทพมาสอนพระคริสตธรรมไทยใหม่มีนักเรียน1คนเนี่ยนะ แม้จะกันดารนักศึกษาขนาดนั้นเนี่ยแต่ก็จะมีแผนการของพระเจ้าในการกันดารนั้นในการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าก็เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องไอสิ่งที่ราบรื่นเท่านั้นที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่งั้นเมื่อเรารู้สึกว่าพระเจ้าเรียกเราให้มาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราก็ตัดสินใจมารับใช้พระเจ้าปรากฏว่าเดือนแรกเงินช็อตเดือนที่2ช็อตยิ่งกว่าเดือนที่แล้วอีกพอเดือนที่3ช็อตยิ่งกว่า2เดือนที่ผ่านมาอีกนะสงสัยพระเจ้าไม่ได้เรียกเรามารับใช้พระเจ้าไม่ใช่ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นตัววัดว่าใช่หรือไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าแต่โดยความเชื่อที่เราตอบสนองต่อการทรงเรียกการทรงนำของพระเจ้านั่นต่างหากเป็นตัวชี้วัดว่าใช่แม้เงินมันจะช็อตเราพึ่งพาพระเจ้าแต่มันก็ผ่านมาได้เนาะช็อตเนี่ยเดือนที่2กลางเดือนแล้วเหลือ100 บาทมันผ่านเดือนที่2มาได้อย่างอัศจรรย์นะบางทีอาจารย์โยฮันก็ไปเลี้ยงข้าวเฉยเลยนะพี่รูทก็เอาอาหารมาให้อะไรเงี้ยอัศจรรย์เป็นการยืนยันว่าโอ้ท่ามกลางความยากลำบากนั้นพระเจ้ายังอยู่กับเราเหมือนกับอับราฮัมเนี่ยเขาอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลใช่ไหมมาถึงคานาอันถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าตั้งหลายที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าแทนที่จะได้เสวยสุขอยู่ที่คานาอันต้อง หนีความกันดารอาหารลงใต้ไปยังอียิปต์แต่เขายังคงเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าและพอลงไปอียิปต์เขาพบกับอันตรายแต่โดยอันตรายนั้นเขาได้รับพระพรอย่างมากมายแล้วพอเข้ามาใกล้อียิปต์อับราฮัมก็นึกได้ว่าภรรยาของเขาอายุ65เป็นภรรยาแสนสวยเดี๋ยวคนอียิปต์จะมาฆ่าเขาเพื่อจะชิงภรรยาไปเป็นแน่ก็เลยบอกกับซารายภรรยาของเขาว่าเธอต้องช่วยชีวิตฉันให้รอดนะโดยการที่ฉันจะบอกว่าเธอเป็นน้องสาวของฉันดังนั้นพอมาถึงอียิปต์ก็เป็นดังนั้นจริงๆคนอียิปต์ก็เห็นว่าโอ้ซารา 65ยังสวยขนาดนี้เลยนะฮะก็เลยชื่นชมนางมากแล้วก็คนในราชสำนักของฟาโรห์ก็ไปยกย่องความงามของซารายให้ฟาโรห์ฟังฟาโรห์ก็เลยให้พานางเข้ามาในพระราชวังแล้วก็ให้ของขวัญกับพี่ชายซารามากมายก็คืออับราฮัมได้ทั้งแกะได้ทั้งโคได้ทั้งลาได้ทั้งทาสทั้งลาตัวเมียและอูฐในสมัยนั้นเนี่ยเป็นสินค้าราคาแพงอูฐถ้าเปรียบเทียบก็เป็นน่าจะเป็นรถเฟอร์รารี่สมัยนี้นะฮะรถสินค้าราคาแพงคือมีน้อยคนมากที่จะมีอูฐในช่วงระยะเวลานั้นดังนั้นอูฐก็เลยเป็นของมีราคาแพงเดี๋ยวอีกทีหนึ่งตอนที่คนใช้อับราฮัมเดินทางไปหาภรรยาให้อิสอัคเอาอูฐไป10ตัวไงพอเขาเห็นโอ้โหเฟอร์รารี่10คันมาเลยประมาณนี้นะ โอเคตรงนี้คือว่าอับราฮัมก็ได้สมบัติมากมายได้รางวัลมากมายแต่ปรากฏว่าพระเจ้าทำให้เกิดโรคร้ายแรงเกิดขึ้นกับฟาโรห์และคนในพระราชวังในราชวงศ์ของเขาเพราะว่านางซารายเป็นเหตุแล้วต่อมาก็พระเจ้าก็เปิดเผยให้ฟาโรห์รู้ด้วยวิธีหนึ่งวิธีใดก็แล้วแต่เนี่ยแล้วฟาโรห์ก็เลยมาหาอับราฮัมไม่ทำไมไม่บอกว่าเป็นน้องสาววะอับราฮัมบอกโอ้ยกลัวถูกฆ่าตายแล้วดังนั้นก็เลยเอาภรรยาคืนไปเราไม่ได้ทำอะไรภรรยาเจ้าเลยนะเอาไปแล้วก็ออกไปด้วยแล้วฟาโรห์ก็บอกให้เขาส่งอับราฮัมแล้วก็ทรัพย์สินทั้งหมดของท่านออกไปคือว่าอับราฮัมเนี่ยพอเดินทางมาถึงใช่ไหม กันดารอาหารทำไมเป็นเช่นนั้นดูเหมือนมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นก็เลยต้องลงมาที่อียิปต์ลงมาที่อียิปต์ตกอยู่ในอันตรายอีกต่างหากจะโดนฆ่าผัวชิงเมียใช่ไหมจะโดนฆ่าตายเพื่อจะชิงภรรยาจนจำใจต้องโกหกอับราฮัมทำไม่ถูกนะทำไม่ถูกจริงๆทำไม่ถูกก็สองอย่างละอันแรกก็คือว่าพระเจ้าให้มาคานาอันใช่ไหมคานาอันก็อยู่นั่นต่อเดี๋ยวพระเจ้าก็มีวิธีเลี้ยงโอเคไม่เป็นไรอับราฮัมก็ไม่ไหวมันคงจะค้างงั้นหนีมาก่อนโอเคหนีมาก่อนเสร็จทำไม่ถูกอีกไม่ไว้วางใจในพระเจ้าจริงๆอับราฮัมพระเอกของเราก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะเสียวเหมือนกันนะมันมาฆ่าเรานะก็เลยต้องโกหกจนเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นไปอีกก็คือว่าเมียเนี่ยถูกจับเข้าไปพระราชวังแล้วเรียบร้อยยิ่งหนักเข้าไปอีกแต่พอเป็นเช่นนั้นคำสัญญาของพระเจ้าที่มีกับอับราฮัมก็ยังคงซื่อสัตย์มั่นคงพระเจ้าเข้ามาแทรกแซงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ร้ายให้กลายเป็นดีอับราฮัมออกมาจากอียิปต์คือเข้าไปเนี่ยก็พอมีกินบ้างนิดหน่อยแต่พอออกมาเนี่ยโอ้โหมีเฟอร์รารี่ออกมาเลยฮะมีร่ำรวยมหาศาลเพราะว่าฟาโรห์ให้พอให้แล้วก็ไม่เอาคืนไงเอาคืนเดี๋ยวพระเจ้ามันมาลงโทษเราอีก <laughs> ดังนั้นก็ให้ไปเลยที่แท้เนี่ยเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยและท่ามกลางความอ่อนแอจุดอ่อนของอับราฮัมพระเจ้าสามารถพลิกให้กลายเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นพระพรได้เหมือนกับเหตุการณ์ในชีวิตของเราเราก็ยังคงอ่อนแอในหลายๆด้านเนาะบางทีก็ใจอ่อนบางทีก็ใจง่ายบางทีก็หงุดหงิดง่ายบางทีก็อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเป็นจุดอ่อนในชีวิตของเราแล้วมันก็เลยมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วก็ซ้ำไม่ดีอีกเพราะว่าความอ่อนแอของเราก็ซ้ำไปอีกถึงกระนั้นเนี่ยเราผู้อยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าให้เรายังคงเชื่อมั่นในพระเจ้าว่าถ้าเราไว้วางใจในพระเจ้าเดินติดตามพระเจ้า ไอ้ไม่ดีอย่างนั้นเนี่ยแน่นอนมันอาจจะเป็นเพราะความโง่ของเราเองหรืออะไรก็ที่มันไม่ดีที่เกิดขึ้นเนี่ยจะกลายเป็นดีอย่างแน่นอนแล้วพอนึกย้อนถึงเรื่องของอับราฮัมและซารายก็เห็นอย่างนั้นจริงว่าใช่กลายเป็นสิ่งที่ดีพระเจ้าเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีอับราฮัมออกจากเมืองเออใช่ไหมเลยขึ้นมาบนนี้นะครับแล้วก็มาอยู่เมืองฮาลาแล้วก็เข้ามาที่ดินแดนพระสัญญาแล้วก็ลงไปที่อียิปต์ตรงนี้แล้วตอนนี้ก็จะกลับออกมาจากอียิปต์แล้วลงไปแล้วก็กลับออกมาด้วยทรัพย์สมบัติมากมายเรื่องราวของบทที่12พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมและการทรงเรียกนั้นเมื่ออับราฮัมตอบสนองด้วยความเชื่อเขาก็พบตามสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาจริงๆแม้นดูเหมือนในสายตาของมนุษย์ในเบื้องต้นดูเผินๆมันอาจจะไม่ดีเดินทางมาก็เจอกันดารอาหารหนีกันดารอาหารก็ไปเจอภัยแย่งเมียอีกใช่ไหมดูเหมือนจะไม่ดีแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพระเจ้ายังคงรักษาสัญญาและก็อวยพระพรแก่อับราฮัมอับราฮัมกลับเข้าสู่ดินแดนพระสัญญาอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านบทที่12ไปเนี่ยด้วยไม่เหมือนเดิมกลับมาตอนแรกมาก็เป็นชนชั้นกลางพอออกกลับมาจากอียิปต์กลายเป็นคนมั่งมีและมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมีอูฐด้วยดังนั้นการเชื่อฟังพระเจ้าจะไม่มีวันขาดทุนแม้นจะดูเหมือนขาดทุนแต่ในที่สุดจะกำไรเสมอ